เป็นแต่กินบ่จ้า มาเด้อ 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 เบิ่งก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยว วันนี้ก๋วยเตี๋ยว ผักสดสด สวัสดีค่ะ ได้ก๋วยเตี๋ยวได้ค่ะมื้อนี้ ได้หยังกินเนาะมื้อนี้ มาเด้อ กินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ กับเส้นหมี่เห็นไหม เส้นหมี่ ซิมเบิ่งน้ำกัน ป๊าด นัว พี่น้อง นัว เฮ็ดเองแซ่บเอง มา มาจ้า กินก๋วยเตี๋ยวนำกัน แม่บ้านสวิต แม่บ้านสวิต ใส่จักหน่อยฮะ ซื้อมาจากเมืองไทยเลยค่ะเนี่ย หอมขาดบ่ได้ ถ้ากินก๋วยเตี๋ยว คัก พี่แม่ เบิ่งต้นหอมดู ลองดู กินเนาะ กับก๋วยเตี๋ยว แซ่บ ไปให้กินหนูโดนๆ กินเทื่อนึงจ้ะ แซ่บคัก มาเด้อจ้ะเด้อ หิว กะปิ ใส่กะปิจักหน่อย อ้าว เฮีย <laughs> กะปิสักหน่อย กินแบบบ้านเฮาจ้ะ มีกะปิ มีผัก เบิ่งอันนี้แน่พี่น้อง โหระพา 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 มันงาม ปลูกเอง อยู่ระเบียงบ้าน มีต้นหนึ่ง ก็ต้นบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยกินแต่เพิ่นเนี่ย เวลาเฮาเด็ดเนี่ย เด็ดก็แตกอีก แตกอีก เนี่ย มึงดู มึงดู ดอกมันก็กินได้ หอม แซ่บ เข้ากัน เข้ากันคักกับก๋วยเตี๋ยว มาเด้อจ้า เนี่ยเส้น เฮ็ดเองแซ่บเอง น้ำซุปนัวนัว ลูกชิ้นพี่น้อง ลูกชิ้น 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 ลูกบักใหญ่หนึ่ง แซ่บครับพี่น้อง ขึ้นมา ผักชีเนาะ ใส่นี่น้ำ ใส่ถ้วยเป็นผัก มะระกับก๋วยเตี๋ยว พระเอกของงาน ขาดบ่ได้ กินทุกมื้อ มื้อละสองสามหน่วยจ้ะ บ่ได้กินหลายเด้ มันก็เบื่อเป็นเนาะ ว่าได้กินข้าวอาหารไทย เฮาก็เอามากินกับ มีสองต้น คือว่า คือเว้าสู่ฟังนั่นล่ะ อยู่ระเบียง ขมอำลำ แซ่บๆ แซ่บๆ ใส่พริกป่น เผ็ดจักหน่อย แต่ก็แซ่บ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ กะปิ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า ได้ก๋วยเตี๋ยวละมื้อนี้ กินฮอดมื้ออื่นพุ้นละหม้อนี่ <laughs> เฮ็ดทั้งที่ก็ว่าได้กินหลายๆ เทื่อโลด หลายๆ มื้อโลด คัก หอมเนาะ มันแซ่บ เข้ากันปานว่าหยัง ดู ตะเกียบ <laughs> ใช้ตะเกียบก็บ่ทันได้เก่งปานใด มาจ้ะ แซ่บ น่ะ แซ่บครับพี่น้อง ลูกชิ้นลูกใหญ่ๆ เนาะ คำใหญ่ๆ เบิ่งดู ลูกชิ้นพุ้น แซ่บ มาจ้ะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว แซ่บพี่น้อง เนื้อเปื่อยเปื่อย น้ำนัว แซ่บคัก บ่ได้ปรุงอิหยังหลายเด้อ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวเนื้อ คำใหญ่ๆ จ้า น้ำซุป แซ่บ นัว หอม น้ำซุป แซ่บครับ กินเนาะค่ะเนาะ ลองดู มาจ้ะ มาละ บ่ติดปากบ่แม่นยายน้อย กินหยังต้องติดปาก พริก แซ่บอยู่จ้ะ อิ่ม แซ่บคัก นัวคัก ท้องก็เต็มแล้ว <laughs> กินทุบบักพริก พริกซอยใส่น้ำส้มมันแหมจ้ะ โอ้โห คักขนาด ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยจ้ะเด้อ กินอยู่สไตล์ยายน้อยสวิตจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ